สวัสดีครับเคซี
สวัสดีครับพี่ป๋องครับ
รอลาจากเรื่องนี้ไปแล้วฟังมาจากใครอย่างไรครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ แฟนๆเนี่ยฝากมานะครับแล้วก็ผมคิดว่าผมนั่งไล่ดูแล้วเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้าง น่าสนใจในหลายๆประเด็นก็เลยอยากจะเนี้ยมาลองถ่ายทอดให้
อืม
ชาวเดอะช็อคทุกคนนะครับได้ฟังกันครับ
อือฮึ
อันนี้เริ่มเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อว่าพี่วุ้นนะครับ
อืม
พี่วุ้นเนี่ยเขาเกิดมาด้วยความที่ไม่พร้อมตรงที่ว่าในตอนที่พี่วุ้นเขาเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ
ครับ
เสียชีวิต ทำให้ตัวพี่วุ้นเนี่ยจากคนที่เคยมีครอบครัวครับก็ ต้องเป็นเด็กกำพร้า
อืม
นะครับก็เข้าไปอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า
ครับ
เขาอยู่ในนั้นประมาณ 2-3 ปีครับกว่าจะเจอ คุณลุงคุณป้าใจดี มานำตัวเขาเนี่ย ไปเลี้ยงไปอุปการะคุณ
อืม
นะครับเป็นบุตรนะครับ
ครับ
คุณลุงคุณป้าเนี่ยก็คือเปิดร้านขายของชำด้วยแล้วก็ ทำอาหารตามสั่งด้วย
อืม
นะครับ ซึ่งค่อนข้างเป็นคนที่ขยันแข็ง พี่วุฒิเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ครอบครัวนี้แล้วเนี่ยก็เรียกคุณลุงคุณป้าพ่อกับแม่ซึ่งก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง
ครับ
พี่วุฒิเป็นคนขยันขันแข็งนอบน้อม
อืม ครับ
มีมารยาทที่ดีแล้วก็ให้ความรักความเคารพกับคุณลุงคุณป้าเยอะมากๆซึ่งคุณลุงคุณป้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เขาเองก็มีความเอ็นดูพี่วุ้นเยอะแล้วก็พยายามส่งเสียให้เรียน
ครับ
ให้เจอในสิ่งที่ดีๆได้ใช้ในสิ่งที่ดีๆเท่าที่เขาจะหาให้ได้เช่นเดียวกัน
ครับ
อันนี้คือพื้นเพของพี่วุ้น
อืม
เมื่อตอนโตไปจนพี่วุ้นเรียนจบเนี่ย เขารู้สึกว่า ความสุขที่เขามีตรงเนี้ย เริ่มเกิดความสูญเสียขึ้น
ครับ
คุณพ่อเนี่ยที่เป็นคุณลุงเนี่ย เริ่มป่วยตอนที่เขาเรียนจบนะครับแล้วก็ได้มีฝากฝังไว้เหมือนเป็นคำขอร้องว่า
อืม
เรียนจบแล้วเนี่ยก็อยากให้เป็นฝั่งเป็นฝาในขณะที่พ่อยังไม่เสียเนี่ย
อืม ครับ
อยากให้แต่งงานกับลูกชายของเพื่อนพ่อที่รู้จักกัน ซึ่งผู้ชายคนนี้ที่วุ้นเคยเห็นอยู่แล้วแหละเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็หน้าตาผิวพรรณอะไร ก็ใช้ได้
อืม
ด้วยความที่พี่บุญเนี่ยรักมากก็ไม่เป็นไรตอบตกลงไป
ครับ
ก็แต่งงานกับ ผู้ชายที่เป็นลูกชายของเพื่อนของพ่อคือพี่นพนะครับ
อืม
พอสองคนแต่งงานกันอยู่กันไประยะนึงเนี่ยคุณพ่อก็เสีย อันนี้คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นซึ่ง
ครับ
ต้องบอกว่าพอคนที่เคยสูญเสียสิ่งสำคัญไปในครั้งในชีวิตนะครับแล้วเขาไม่เจอความสุขครั้งใหม่เนี่ย
อืม
พอการสูญเสียมันเกิดซ้ำเนี่ยมันเหมือนเจ็บกว่าคนธรรมดาทั่วไป
ครับ อืม
พี่วุ้นเนี่ยก็เลยเสียใจที่คุณพ่อเสีย
ครับ
แต่ด้วยความที่คุณพ่อฝากฝังไว้แล้วว่าให้ใช้ชีวิตต่อดำเนินเรื่องต่อ พี่วุ้นก็เลยขอให้พี่นพเนี่ยมาอยู่ที่บ้านของพี่วุ้นได้ไหมเพราะว่าจะมีแค่คุณแม่พี่วุ้นแล้วก็พี่นพ
อืม ครับ
ไม่อยากย้ายไปอยู่กับบ้านพี่นพเพราะไม่อยากคุณแม่อยู่คนเดียว ซึ่งพี่นพเองก็เป็นคนที่จิตใจดีมากครับก็มาอยู่ที่บ้านของพี่วุ้นซึ่งพี่นพเนี่ยเป็น
อืม
ข้าราชการเป็นครู นะครับ สองคนเนี่ยอยู่กันแบบมีความสุขแล้วก็เริ่มตั้งท้อง
อืม
มีหลานให้คุณยายเลี้ยง นะครับเด็กคนนี้ให้ชื่อว่าน้องน้
อืม
ำน้ำเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่ ถอดแบบพี่วุ้นมาเลย
ครับ
ใน 3-4 ขวบที่เขาเป็นอยู่5 ขวบที่เขารู้เรื่องรู้ราวเนี่ยเป็นคนเด็กมีมารยาท
อืม
ขยันเพราะฉะนั้นเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่ของพี่นพเนี่ยก็รัก คุณยายก็หลงผมทุกคน happy นี่คือช่วงเวลาที่แบบหอมหวานมากในชีวิตของพี่วุ้น พี่วุ้นเลยตัดสินใจพาลูกไปเที่ยว
อืม
กับสามีก็คือพี่นพ ที่น้ำตกแห่งหนึ่ง
ครับ
ในตอนที่ขณะที่ไปเที่ยวเนี่ยครับก็คือไปสองคนพ่อแม่ลูกเนี่ย ก็เที่ยวกินนู่นกินนี่กันตามปกติซึ่งน้ำตกส่วนใหญ่มันจะมีโซนที่ให้เราแบบตั้งโต๊ะหรือว่าเอาเสื่อไปปูเพื่อทานอาหารถูกไหมครับ
อืม
เขาก็มีสั่งอาหารที่ร้านแถบนั้นไว้ด้วยแล้วก็มีอาหารของตัวเองไปด้วย
ครับ
ทีนี้เนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คือทางพี่ บุญกับพี่นพเนี่ยก็บอกให้น้องน้ำเนี่ยรอตรงนี้อย่าไปไหน
อืม
เดี๋ยวพ่อกับแม่ขอไปเอาของกินที่ซื้อมาแล้วเดี๋ยวมานั่งกินข้าวกัน ในระหว่างที่สองคนเนี่ย ไปเอาอาหารที่สั่งไว้ พอกลับมาเนี่ย ไม่เจอน้องน้ำอยู่ที่เสื่อตรงนั้นแล้ว
หมายถึงน้องน้ำหายไปแล้ว
น้องน้ำหายไป
ครับ
ทั้งสองคนพยายามตามหาจากที่คิดว่าคงเดินเล่นแถวนี้และคิดว่าจะตามหาได้ง่ายๆมันกลับกลายเป็นฝันร้ายเพราะว่าตามหายังไงก็ตามหาไม่เจอ
อืม ครับ
ถึงขั้นต้องแจ้งตำรวจแล้วก็ให้หน่วยกู้ภัยมาช่วยกันหาในบริเวณนั้นซึ่ง ตำรวจที่มาเนี่ยต้องบอกว่าพอแจ้งว่าคนหายเนี่ยพอมันไม่ถึง24ชั่วโมงเนี่ยมันถือว่ายังไม่เป็นคดีคนหาย
อืม อืมครับ
แต่ตำรวจเขาก็ส่งตำรวจมา 2-3 นายมาช่วยหา
อืม
ไม่ได้ว่าจะนิ่งดูดายอะไรนะครับก็ช่วยหากันเต็มที่ในตรงนั้น
ครับ
หาไม่เจอครับอธิบายก่อนว่าตรงเนี้ยมันเป็นน้ำตกที่ ใหญ่แต่ว่าพื้นที่การท่องเที่ยวไม่ได้กว้างขวางมากนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเดินหาตามแถบท่องเที่ยวเนี่ยตามภาคพื้นดินเนี่ย จะจบง่าย
ครับ
หมายถึงว่าจะทั่วบริเวณนั้นได้ง่ายแต่ว่าน้ำตกเนี่ยมันมีหลายชั้น แล้วก็เป็นมีที่โซนที่ลึกแล้วก็โซนที่ตื้น
อืม
ทีเนี้ย คนที่ลงน้ำก็พยายามหาปูพรมหากันในน้ำก็ไม่เจอเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเราไม่เจอน้องน้ำ
อืม ครับ
ทั้งพี่นกทั้งพี่บุญก็ เสียใจ
อื
ร้องไห้เป็นห่วงกังวลทุกอย่างมันประเดประดังเข้ามา
ม ครับ
เขาก็เลยจองโรงแรมตรงนั้นแทนที่กำลังจะไปเช้าเย็นกลับเนี่ย
อา
ก็เลยจองโรงแรมเพื่อเช้ามาจะหาอีกได้เลยครับได้เลยครับ
แสดงว่าทั้งสองคนหาโรงแรมพักเพื่อที่จะรอค้นหาให้เจอน้อง
ในเช้าวันต่อไปใช่ครับผม
อือฮึ ครับ
พอตอนเช้าเนี่ยครับเช้ามืดเนี่ยทั้งสองคนก็ไปที่จุดท่องเที่ยวนี้เลย
ครับ
ทางตำรวจเองทางหน่วยกู้ภัยเองก็มาอีกเช่นกันเพื่อมาช่วยกันหา
ครับ
คือหาไม่เจอทั้งที่มันไม่ได้กว้างที่ผมบอก
อืม
แต่เราพอหาไปช่วงเวลาถึงประมาณ 9 โมงกว่าๆคนที่อยู่ภาคพื้นน้ำก็ตะโกนขึ้นมา เจอน้องน้ำแล้ว
อืม
แต่มันเป็นการเจอของการลอยขึ้นมาเอง
ครับ
ของศพที่จมน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นหัวใจของพ่อแม่นี่ก็แหลกสลาย
โอ้โฮ
คือในช่วงที่กำลังมีความสุขของชีวิตที่มันสุขงอมของครอบครัวหนึ่งครอบครัวเล็กเนี่ย
อืมครับ
ต้องมาสูญเสียสิ่งที่เป็นแก้วตาดวงใจที่เขากำลังรักกันมากเลย
ครับ
คือความสูญเสียครั้งที่สอง ที่พี่บุญได้เจอนะครับ จากการสูญเสียครั้งนี้เนี่ยกลับมาจากงานศพอะไรกันนู่นนั่นนี่เสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ความสุขของครอบครัวมันหายไปเลยเพราะว่าพี่นพเนี่ยแกโทษตัวเองตลอด
ครับ อืม
ว่าการตัดสินใจที่จะไปกันสองคนและทิ้งเด็กไว้คนเดียวเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาต้องรับผิดชอบ
อื มเป็นความผิดของเขา
เป็นความผิดของเขาเขาทำให้ลูกชายของเขาเสียชีวิต
ครับ อืม
นี่คือความผิดที่เขาปักฝังอยู่ในหัวใจเพราะฉะนั้นจากคนไม่กินเหล้า
ครับ
ไม่สูบบุหรี่กลายเป็นคนกินเหล้าสูบบุหรี่ทุกวัน
อืม
เพื่อข่มตาตัวเองให้หลับ
ครับ
ให้หลุดพ้นจากความเสียใจ พอเป็นไปอย่างเงี้ยสักช่วงเดือนนึงหลังจากงานศพเนี่ย เขาขับรถตอนกลับจากโรงเรียน จากการสอนแต่คิดว่าน่าจะเป็นอาการหลับใน
ครับ
พี่นกรถชนประสบอุบัติเหตุ
อืม
เสียชีวิตคาที่
โอ้โฮ
นี่คือการสูญเสียครั้งที่สามติดติดกันในช่วงเวลาที่ไม่นานเลยของพี่บุญ
คุณพ่อลูกแล้วก็แฟนเหรอ
และสามีใช่ครับสามคน
โอ๊ย ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่หนัก
หนักหนักหนัก
สำหรับผู้หญิงหนึ่งคนนะพี่ป๋อง
หนัก หนักที่สุด
ที่ต้องรับเรื่องแบบนี้
อืม
ครับ ทีนี้เท่ากับว่าที่บ้านเนี้ยจะเหลือแค่พี่บุญและคุณแม่
ครับ
บ้านที่มันเคยคึกคักมันกลับกลายเป็นบ้านที่เงียบ
อืม
คุณแม่เองเนี่ยเข้าใจตัวพี่บุญในเรื่องของความเสียใจและแกเองก็เสียใจไม่แพ้กัน
ครับ
ก็พยายามปลอบประโลมให้กำลังใจกันสองแม่ลูก หลังจากนั้นมาประมาณเดือนสองเดือนเนี่ย พี่บุญเองรู้สึกร่างกายตัวเองมันไม่ปกติ เพราะว่าประจำเดือนไม่มา
ครับ
ก็เลยไปตรวจก็พบว่าตัวเองเนี่ยตั้งท้องลูกอยู่
หืออืม
ในขณะที่ ในช่วงที่กลับมาจาก ที่การสูญเสียของน้องน้ำเนี่ย
ครับ
แล้วในการใช้ชีวิตทั่วไปอ่ะมันก็ความมีความเป็นสามีภรรยาพี่ป๋องก็ต้องมีบ้าง
อืมครับ
แต่ว่าพอสามีเสียไปเนี่ยพบว่าตัวเองเนี่ยท้องลูกคนที่สอง
เออ
เขาเลยตั้งใจเลี้ยงเด็กคนนี้อย่างดีแล้วให้ชื่อเด็กคนนี้ว่าสอง
ครับ ให้ตั้งชื่อว่าสอง
ให้ตั้งชื่อว่าสอง
อืม
เพราะน้ำคือคนที่หนึ่ง
ครับ
เขาเลยตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าสอง สองเนี่ยเกิดมาบุคลิกท่าทางเป็นคนสดใสร่าเริงกล้าพูดกล้าคิด
ครับ
จะไม่มีความเหมือนกับทางพี่วุ้นเลยที่เป็นเด็กค่อนข้างมีมารยาทอันนี้เป็นเด็กอยากรู้อยากเห็นเด็กฉลาด
อืม ครับ
ซึ่งเป็นความน่ารักอีกแบบหนึ่งทำให้เขาเริ่มมีความสุข เขาเลี้ยงเด็กคนนี้จนโตกับคุณยายสองคนจนเด็กคนนี้ อยู่ระดับมหาวิทยาลัย
ครับ
สองก็เป็นเด็กที่เหมือนกับเป็นผู้นำในมหาวิทยาลัยมีค่ายอาสามีอะไรจะชอบมาก และมันก็จบค่ายอาสาเด็กๆก็จะไปฉลองกัน
อืม
ก็คือจะไปเที่ยวกัน
ครับ
สองก็ไปเที่ยวที่น้ำตกแห่งหนึ่ง
หือ
กับเพื่อนทั้งหมดอีก 4คนรวมตัวสองเนี่ยเป็น5คน
อืม ครับ
วันแรกที่ไปครับ สองไปปุ๊บก็ ดื่มกินกันตามปกติตามภาษาวัยรุ่น แล้วก็กลับมาบ้านพักของตัวเองที่ใกล้จากน้ำตกนั้น ตอนนอนเนี่ย มีเด็กคนหนึ่ง เดินขึ้นบ้านมาเป็นเด็กผู้ชาย
อืม
แล้วมานั่งที่ข้างๆเตียง
ครับ
ของสอง แล้วก็เอามือเนี่ยมาจับหน้าจับตาของสอง
อืม
สองเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาเขาก็เคยตกใจเด็กที่ไหนเข้ามา
อืม
ในบ้านของพวกเราได้ยังไง และเด็กคนนั้นก็เอามือสองข้างเนี่ยมาจับที่แก้ม
ครับ
ของสองแล้วก็พูดว่า พรุ่งนี้อย่าลงเล่นน้ำนะ
อืมๆๆ
รู้ไหมพรุ่งนี้อย่าลงเล่นน้ำนะ แล้วเด็กคนเนี้ยก็ลุกแล้วก็เดินออกไป สองก็ตื่นขึ้นมานั่นคือความฝัน
อืม
ที่สองได้ฝันในคืนนี้ซึ่งสองเองเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ กลัวเรื่องผีหรือเชื่อหรือไม่เชื่อเขาเป็นคนเหมือนกับเด็กสมัยใหม่ ทีนี้เนี่ยตอนรุ่งเช้าเขาก็ออกไปเที่ยวกันตามปกติแล้วก็กะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเข้ามาแฮงเอาท์กันแล้วก็เล่นน้ำตกไปด้วยแล้วเราค่อยกลับมาเที่ยวกันต่อกลับมาเที่ยวพักกันต่อ ในขณะที่เขาไปเที่ยวกันเสร็จตอนบ่ายๆแก่ๆกว่าๆก็กลับเข้ามาแล้วเล่นน้ำตกจริงๆในขณะที่เขากำลังจะก้าวลงไปเล่นในน้ำตกเนี่ยซึ่งเพื่อนลงไปก่อนแล้วเนี่ย เขาก็นึกถึงเด็กคนนี้ในฝันขึ้นมาได้ว่าอย่าลงเล่นน้ำนะ
อืม ใช่
แต่เขาก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก
ก็แค่ฝัน
เรามาแปลกที่แปลกถิ่นมันคือฝันไม่มีอะไรแน่ๆตัวสองเองเนี่ยก็เล่นน้ำกับเพื่อนปกติซึ่งน้ำตกนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายเนี่ยชอบขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสอง
อืม อืม
แล้วกระโดดลงมาเป็นท่าทางต่างๆลงมาที่ส่วนที่น้ำลึกของชั้นหนึ่ง เขาก็กระโดดเล่นกันถ่ายรูปกันทำท่าทำทางกันกระโดดลงมาก็เฮฮาปกติ จนมีครั้งที่สองขึ้นไปแล้วกระโดดลงมา
อืม
ทิ้งตัวลงไปตุ้มครั้งนี้กระโดดลงมาแรงมากแล้วก็ลงไปลึกมาก ในขณะที่เขาลงไปลึกมากเนี่ย เขาก็ ดันตัวเองคือสองว่ายน้ำเป็นนะครับเขาว่ายน้ำเก่งเขาก็ดันตัวเองขึ้นปุ๊บเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยลอยขึ้นไปแต่เขารู้สึกว่าเหมือนมีสาหร่าย
อืม ครับ อืมๆ
อะไรสักอย่างพันที่ขาของเขา เขาก็เลยมุดลงไป เพื่อจะแกะสาหร่ายออกแล้วคิดว่าจะดันตัวเองขึ้นอีกรอบหนึ่ง พอเขามุดลงไปเนี่ยมันไม่ใช่สาหร่ายครับมันเป็นเส้นผมสีดำๆ
อืม อืม
พันที่ขาเขาอยู่
อืม
แล้วพอเขาพยายามไปแกะเส้นผมตรงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับคนเนี่ย ก้มหัวอยู่แล้วผมเนี่ยก็ไปพันขา
ครับ
พอเราไปดึงผมแล้วออกเขาก็เงยหน้า พอเขาเงยหน้าขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่ในตาแดงก่ำและฟันแหลมเต็มปากแล้วก็ยิ้มให้กับสองสองตกใจมากตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก
อืม ครับ
อยู่ๆก็มีเด็กคนนึงเนี่ยที่เขาเห็นในฝันเนี่ย
อืม
ว่ายน้ำอยู่ตรงนั้นเหมือนกันแล้วผลักพยายามผลักผู้หญิงคนนั้นออก
ครับ
ผลักแล้วก็ดึงผลักแล้วก็ดึงผู้หญิงคนนั้นออกมันก็เกิดการยื้อกันสองคนระหว่างเด็กกับผู้หญิงผมยาวคนนั้น สองเห็นอย่างนั้นสองก็
อืม
รีบสปรินตัวเองเพื่อจะขึ้นเพราะเขาคิดว่าอาจจะไม่ใช่คนแล้วแบบนี้ เด็กคนนั้นก็พูดให้เหมือนได้ยินด้วยจิตอะว่ารีบขึ้นไปรีบขึ้นไปจากน้ำ
อืม
สองเองเขาก็รีบขึ้นจากน้ำพอเขารีบขึ้นจากน้ำไปเนี่ยตัวพ้นน้ำละขาข้างหนึ่งที่มันยังอยู่ในโซนที่มันยังลึกอยู่เนี่ย
อืม ครับ
ก็โดนมือของผู้หญิงคนนั้นมาจับ
อืม
แล้วเล็บผู้หญิงคนนั้นแหลมมาก แล้วสองเขาพยายามสะบัดสะบัดแล้วเขาก็ ดึงตัวเองขึ้นมาจากน้ำได้ ขาข้างซ้ายของเขาเนี่ย เป็นรอยเล็บยาวและเลือดเนี่ยติดออกมาเลย
อืมครับ
จากใต้น้ำที่เขาโดดลงไปเมื่อกี้คือใจเขาตอนเนี้ย ไม่รู้แล้วว่าที่เจอเนี่ยมันคืออะไร
อืม
แล้วไม่เข้าใจด้วยว่าแล้วตอนนี้เราจะทำยังไงต่อ คือมันงงๆนะครับเพราะว่าเราเล่นน้ำอยู่ปกติเลยอยู่ๆเรามาเจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม ครับ
พอเขาตั้งสติได้เนี่ยเขาเลยบอกเพื่อนว่าเลิกเล่นน้ำ แล้วเขาก็บอกเนี่ยโดนสาหร่ายพันเมื่อกี้เดี๋ยวจะโดนเหมือนกันหมดพอเลิกเลิกเลิกเขาก็บอกพาเพื่อนเขาออกไปแล้วก็เขาก็ไปปาร์ตี้กันต่อที่บ้านเพราะว่ามันเป็นรอยเลือดติดแต่ว่ามันไม่ได้ลึกมาก
อืมๆๆแต่มีรอยจริงๆ
นะ ใช่
อืม
ทีนี้เขาก็ อยู่กันจนดึกนะครับเขาก็นอน ในขณะที่สองนอนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาคันมากเลย เขาคันไอ้ขาเขามากเลยแต่เขาพยายามเกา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 ก็คือคนหลับตานะพี่แล้วก็เอามือไปลูบลูบเกาเกาขาตัวเองอ่ะ เขาก็คันมากเลยแล้วเขาก็พยายามนอนต่อ แต่มันก็จุกจิกจุกจิกจิกคือแบบมันทนไม่ไหวเขาเลยแบบ
อืมๆๆ
ลืมตาขึ้นมาเพื่อจะมาเกามาเอายาทาหรือสักอย่างพอเขาลืมตาขึ้นมาคือมันเป็นผู้หญิงคนที่เขาเจอเนี่ยนั่งเอามือเนี่ยจับขาเขาอยู่
อืม
แล้วก็เอาลิ้นเนี่ยเลียที่แผลที่เล็บมันเฉือนอยู่
อืม ครับ
เขาก็ตกใจ พอเขาตกใจตรงนั้นเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเข้ามาค่อมที่ตัวเขา
เออ
แล้วก็บอกว่า กูจะเอามึงไป กูจะไปเพิ่มอีกหนึ่ง
อืม อืม
คือเขาพูดอย่างนี้ไว้
ครับ
ในขณะที่พูดอย่างนั้นเนี่ยครับ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยกำลังค่อมตัวของสองอยู่ เด็กที่อยู่ในฝันก็วิ่งมาแล้วกระโดดเอาตัวเองเนี่ยชนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยให้กระเด็นออกไปตรงข้างเตียง
เออ
แล้วสองคนนี้ก็ยื้อฉุดไปฉุดมาแล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ลากเด็กคนนี้ เดินออกจากบ้านไปแล้วก็หันหน้ามาพูดกับสองว่า
เออ
กูเอาไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวกูจะเอาอีกหนึ่ง
อืม
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็หายไป พอในฝันเนี่ยที่เจอแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย สองเองไม่เข้าใจแล้วว่า มันคืออะไรแล้วเด็กคนเนี้ยมันเป็นยังไงกันแน่ถึงมาช่วยเราแบบเนี้ยสองครั้งแล้ว ในน้ำหนึ่งครั้งในฝันนี้อีกหนึ่งครั้งมาเตือนแล้วอีกหนึ่งครั้ง
อืม
แต่ด้วยความที่เขา ไม่ได้สนใจตรงนั้นละว่าอะไรตอนเช้าก็ถึงเวลาที่เขาต้องกลับ เขาก็เลยกลับบ้าน จากการเที่ยวตรงนี้ไป แล้วสองก็เลยไปเล่าให้คุณแม่ฟัง
อืม
ว่าไปเที่ยวมาเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณแม่ก็นิ่ง แล้วคุณแม่ก็เลยถามว่าสองไปที่น้ำตกไหนนะลูก
อืม
สองก็เลยบอกว่าไปที่น้ำตกนี้ คุณแม่เนี่ย รู้สึก จิตใจมันเหมือนกับ ไม่ปกติ
อืม
จิตใจมันดับกระสับกระส่ายทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แต่ที่เราเข้าใจว่าเราเสียลูกคนแรกไปคือน้ำเนี่ย
อืม
แต่เรารู้สึกว่าเราทำใจได้แล้วว่าเรายังอยู่ใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยเพื่อเขาด้วยแต่กลายเป็นว่ารอบนี้เขารู้สึกกระสับกระส่ายในใจเขาก็เลยถามว่าแล้วมันเป็นยังไงเรื่องราว
อืม
สองเนี่ยก็เล่าให้แม่ฟังแบบละเอียด คุณแม่เนี่ยพี่วุ้นเนี่ยก็เลยถามว่าเด็กผู้ชายคนนั้นหน้าตารูปร่างเป็นยังไง
อืมอืม
พอสองเล่าไปเล่าไปพูดไปพูดไปน้ำตาพี่วุ้นไหล
ครับ
เพราะว่ารูปร่างที่พูดขึ้นมาวิธีการพูดหน้าตา
อืม
มันเหมือนน้ำลูกชายคนแรกของเขามากๆซึ่งต้องบอกก่อนว่า เขาไม่ได้เก็บกระดูกลูกไว้
อืม
นะครับที่น้ำเนี่ยเขาก็ทำพิธีตาม ของไทยเราของพุทธเราก็คือกระดูกลอยอังคารไปเรียบร้อยไม่ได้เก็บกระดูกอะไรไว้แล้วก็ลูกไม่ได้เก็บไว้เพราะเขาไม่อยากให้
อืม
ตัวเองเนี่ยอยู่กับความเจ็บช้ำทั้งของสามีทั้งของคุณปู่เขานะครับเขาไม่ได้เก็บลูกไว้แบบนั้นเขาแค่เก็บรูปฌาปนกิจไว้แต่ไม่ได้เอามาวางไว้แล้วมาแบบคิดถึงตลอดไม่อย่างนั้นเขาเก็บไว้ในห้องบนที่เก็บของของเขาแบบดีเขาเก็บไว้ดีแต่ไม่ได้เพียงแค่ไม่ได้เอามาดูให้มันรำลึกตลอด
อืม อืม
เขาเลยรู้สึกว่า เขาต้องไปคุณแม่เนี่ยพี่วุฒิเนี่ยก็เลยบอกสองว่า แค่คนนี้ไหมเขาก็เลยเอารูปถ่ายที่เขาเคยถ่ายไว้เนี่ย
อืม
กับทั้งสามีเขาพี่นกนะครับแล้วก็ตัวคุณแม่คือพี่บุญและลูกคือน้องน้ำใช่เด็กคนนี้ไหม
อืม
พอสองเห็นเขาบอกใช่เลยเด็กคนนี้นอนเด็กคนนี้เป็นใคร
อืม
พี่วุฒิเลยพูดว่าเด็กคนนี้คือพี่ชายของลูก
ครับ
ชื่อว่าพี่น้ำ คือแล้วที่บอกว่าทั้งที่บ้านเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องนี้ให้กับทางสองเขารู้เลยว่าไปเลยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งอยากให้สองเขาใช้ชีวิตได้เต็มที่
อืม ครับ
แล้วไม่อยากให้สองรู้สึกว่าเป็นตัวแทนเพราะว่าเขาตั้งชื่อ
อืม
สองไว้แล้วว่าสองพอน้ำเป็นคนที่หนึ่งสองคนที่สอง พี่บุญเนี่ยอุตส่าห์ตั้งแบบนี้ไว้แล้วแต่เขาก็อยากให้สองเนี่ยใช้ชีวิตแบบเต็มที่ของเขาแล้วเขาเองเนี่ยไม่อยากให้ความสูญเสีย3 ครั้งติดตรงนั้นน่ะมาอยู่ปักในใจตลอดเขาเลยใช้ชีวิตแบบนี้
อืม
เพราะนั้นแม่ลูกก็เลยกลับไปที่ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง ในการไปครั้งเนี้ย พี่วุ้นเนี่ยอยากจะค้างหนึ่งคืนเพราะว่าอยากจะรู้ว่า น้ำจะมาหาเขาไหม
อืมๆๆ
คือต้องบอกว่าตั้งแต่น้องน้ำเสียไปทำพิธีทางศาสนาไป
ครับ
ไม่มีใครที่บ้านเจอน้องน้ำเลยนะครับ
เหรอ
ไม่มีมาหาหรือ
น้องน้ำไม่เคยมีมาหาใครเลย
ครับ ใช่ไม่เคยมีมาหาใครเลยไม่มีใครเจอเลย
อ๋อ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่วุ้นก็รู้สึกว่าอยากจะนอนค้างที่นี่แล้วขอบ้านหลังที่สองมาพักครั้งก่อนด้วยเพราะว่าเห็นว่าน้ำเข้ามา
เพื่อจะสื่อสารได้
เพื่อจะสื่อสารได้นี่คือสิ่งที่หัวอกคนเป็นแม่เนี่ยพยายามเหมือนมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในขณะที่สองแม่ลูกก็แยกห้องกันนอนเนี่ย พี่บุญรู้สึกว่ามีคนมองอยู่ แต่เหมือนกับว่า ไม่อยากให้รู้ว่าเป็นใครเขารู้สึกว่าในห้องเนี่ยมีคนมองอยู่ตอนกลางคืนนะ แต่ไม่เห็นตัว
อืม
เขาเลยนึกในใจว่า ใช่น้ำไหมลูก ถ้าใช่น้ำทำอะไรก็ได้ทุกอย่างให้ไม่รู้ว่าใช่หนู
อืม
มันเหมือน มีคนมานั่งตรงเตียงและเตียงมันยั่วข้างๆตัวของพี่บุญ ปึ๊บ แล้วเหมือนมีคนมาจับที่ขา เหมือน ว่ายลงมาที่ขาแล้วก็มาเอามือที่เราว่ายมาวางที่ขาในความรู้สึกเขาคิดแบบนั้น
อืม
พอพี่บุญรู้สึกแบบนั้นพี่บุญก็ร้องไห้
ครับ
ตอนเช้ามาเนี่ยพี่บุญก็เก็บเรื่องนี้ไว้แล้วก็ไปหา พระที่ดังในวัดดังโซนนั้นเลย
อื ม
เราไปเล่าเรื่องราวตรงเนี้ยให้ท่านฟังว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่วิญญาณของลูกชายเขาอยู่ตรงนี้
อืมๆ
ต้องบอกก่อนว่าในพิธีการครั้งก่อนตอนที่น้องน้ำเสียแรกๆเนี่ย
ครับ
ได้มีการมาสวดพิธีทางกฎทางศาสนาเรียบร้อยแล้วนะ
เชิญวิญญาณแล้ว
เชิญวิญญาณเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้เนี่ยพอ
อืม
ให้พระองค์เนี้ยที่เป็นถือว่าเป็นพระดังในโซนนั้นเนี่ย มาทำให้อีกครั้งเนี่ยพระท่านพูดเลยว่า วิญญาณของ เด็กคนนี้
เออ
อยู่ตรงนี้ตลอดเพราะไปไหนไม่ได้
เหรอ
เพราะ มีภูตผีที่เอาเขาไปเนี่ย
อา
ขังเขาไว้ที่นี่
ดึงไว้รั้งไว้เอาไว้ไม่ให้ไปไหน
แต่ใช่แต่ว่าตลอดเวลาที่ทุกคนและครอบครัวเนี่ยคิดว่าเขาคงไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีเขาไม่ได้ไปไหนเลยเขาทรมานอยู่ที่นี่
อืม เออ
จนสองที่เป็นน้องชายเขาเป็นคนมาเจอ
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของน้ำซึ่งในขณะที่ทำพิธีเนี่ยมันมีลมที่แรงกระชากมา
อืม
หลวงพ่อท่านบอกว่า ผีตนเนี้ยที่เป็นวิญญาณร้ายที่ชดใช้กรรมอยู่ตรงเนี้ยไม่พอใจ
อืม
ที่เรามาสามารถปลดปล่อยดวงวิญญาณดวงเนี้ย ที่เขาถือว่าเขาได้ไปแล้วเนี่ย
อืมๆๆ
ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
ครับ
ผีตรงเนี้ยเลยไม่พึงพอใจอันนี้คือสิ่งที่หลวงพ่อพูด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อก็เลยผูก สายสิญจน์ผูกข้อมือแล้วก็เอาตะกรุดที่ท่านปลุกเสกเนี่ยให้กับทางสองและคุณแม่
อืม
ให้ใส่ป้องกันตัวเองไว้ ทีนี้เนี่ยทางหลวงพ่อบอกว่า ตลอดเวลาที่เขาอยู่ตรงนี้มาเนี่ยไม่ได้รับบุญจากใครเลย
ทำไปก็ไม่ถึง
ไม่ได้รับอะไรจากใครเลยที่ทำไปเขาไม่เคยได้รับเลยเพราะว่า
อืม
วิญญาณที่เป็นคนที่เอาเขาไปเนี่ยมันไม่ยอมให้ได้รับ
ครับ
มันแย่งกินมันแย่งดัก
อืม
ไม่ให้วิญญาณตัวนี้ได้รับแสดงว่าน้ำเนี่ยทรมานอยู่ที่นี่มาเป็น10 กว่าปี
โอ้โฮ
จนน้องตัวเองเนี่ย สองเนี่ยเป็นคนมาปลดปล่อยพี่ชาย
อืม
มันทำให้สองพอฟังเรื่องราวแล้วปุ๊บเนี่ยเขาไม่เคยเจอหน้าพี่ชายและเขาไม่เคยรู้ว่าตัวเขาเองมีพี่ชาย มันกลับกลายเป็นน้ำตาเขาไหลไม่หยุดเพราะว่าเขานึกถึงภาพในคืนที่พี่ชายเขาเดินมาคืนแรกแล้วเอามือมาจับหน้า
อืม ครับ
อย่าลงน้ำนะเขานึกถึงภาพนั้น
ใช่ๆเหมือนมาเตือนเลยอะ
พอเขานึกถึงภาพใช่พอเขานึกถึงภาพนั้นน้ำตาเขาไหลแล้วเขาพยายามแบบคิดว่า
อืม
ผมไม่เคยรู้จักพี่มาก่อนเลยขอให้พี่ไปในภพภูมิที่ดีนะ
ครับ
พอเขาคิดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ลมที่มันแรงๆที่มันปะทะเมื่อกี้มันก็หายไป หลวงพ่อก็เลยบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยสามารถปลดปล่อยวิญญาณ
ครับ
ของเด็กคนนี้ไปสู่สุคติได้แล้วนะ
อืม
แต่ว่า ตรงเนี้ยผีร้ายที่อยู่ตรงเนี้ยที่ต้องชดใช้กรรมตรงเนี้ย หลวงพ่อก็ปลดปล่อยเขาไม่ได้เพราะเขาต้องชดใช้กรรมทำกรรมของตัวเองแล้วต้องใช้อยู่ตรงนี้อีกนาน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นพวกโยมกลับไปแล้ว ขอให้หมั่นทำบุญ
ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ผีร้ายเนี่ยตามไป สิ่งที่พี่บุญเจอเนี่ยพี่บุญก็กลับมาคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยการสูญเสียถึง3 ครั้งที่เขาเจอมาติดๆมันเกิดจาก
หนักหนัก
อะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องที่เขาต้องเจอด้วยตัวเขาเองบวกกับการที่เขาไม่เคยรู้เลยว่าลูกชายเขาทุกข์ทรมานอยู่ตรงนี้เป็น10
อืม อืม
ปี มารู้เพราะว่าลูกชายอีกคนเป็นคนไปปลดปล่อยพี่ชายตัวเอง
ครับ
เขารู้สึกว่าตัวเขาเองก็เสียใจแล้วก็ผิดหวังในตัวเองอย่างแรง
อืม
เพราะว่าเขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่าลูกชายเขาทรมาน
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวของสองเองเนี่ยเลยรู้สึกว่าอยากจะขอบวช
อือฮึ
เพื่อเอาบุญตรงนี้ให้กับพี่ชาย ให้คุณพ่อ ให้คุณปู่
ครับ
แล้วก็ให้ผีร้ายตัวเนี้ยให้มันไปหลุดพ้นกันสักทีสองเขาก็เลยบวช
อืม
อีก1 พรรษาแต่ว่าเป็นการบวชหลังจากที่เขาปิดเทอมนะครับ
ครับ อืม
เขาก็บวชอีก1 พรรษาแล้วก็สึกออกมาก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่กับพี่บุญ
อืม
นี่คือเรื่องของพี่บุญครับผมพี่ป๋อง
บางทีเวลาที่เราหาคำตอบใหญ่ไม่ได้เนี่ยนะผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของกรรม ของพี่วุ้นก็ได้นะใช้คำนี้นะเคซีนะคือการที่เจอสภาวะที่มันหนักแบบนี้ผมว่าโอ้โหมันก็ยากต่อการยอมรับนะตั้งแต่เสียคุณพ่อเสียลูกเสียสามีอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ครับ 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 ครับ
ถ้ามองว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นเวรกรรมใดเราก็ไม่รู้อะเนาะนะครับ แต่ก็
ครับ
ยังโชคดีที่น้องสอง ไม่เป็นอะไร นะ
ใช่ครับ
ยังโชคดีที่น้องสองไม่เป็นอะไรพี่ก็อาจจะมาช่วยมาอะไรก็ตามแต่ก็ยังถือว่ายังเป็นความโชคดีในความโชคร้ายอยู่บ้าง
ครับ
โอ้ย
คือจริงๆแล้วถ้า เขาไม่ใช่พี่ชายน้องชายกันนะ
อืมครับ
ผมว่า สองคงเป็นอีกหนึ่งดวงวิญญาณที่ต้องไปสังเวยตรงนั้นแน่ๆครับ
ใช่แต่ก็อีกฮะเคซีว่าฟังสมมุติถ้าน้องสองไม่ได้ไป อะไรไม่รู้ดลใจน้องสองกับเพื่อนให้ไปที่น้ำตกแห่งเนี้ยซึ่งเป็นน้ำตกที่พี่ชายเขาเสียชีวิตอะนะครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ใครก็ตามแต่ก็คงจะมาช่วยพี่ชายไม่ได้คนที่จะช่วยพี่ชายน้องน้ำได้คือน้องสองเท่านั้น
ครับ ครับผมคิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันครับ
เท่านั้นใช้คำนี้เลยนะ เท่านั้นจริงๆนะ
ครับ
เออแต่ไอ้ผีร้ายเนี่ยที่มันอยู่ในน้ำเนี่ยที่มันฆ่าชีวิตคนเนี่ยมันเป็นใครอ่ะมันคืออสุรกายมันคือผีร้าย ซาตานตัวไหนตัวใดที่มาอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วมันคอยเอาฆ่าชีวิตคนที่มาเล่นน้ำตกนี่เหรอ
คือตรงนั้นเนี่ย
ครับ
จากที่สอบถามพี่บุญน่ะ
ครับ
คือถ้าแถวนั้นเนี่ยแล้วเราไปเที่ยวจริงๆเนี่ย
อืม
เราถามร้านค้านะเขาจะบอกเลยว่าไอ้โซนน้ำลึกก็อย่าไปเล่น
ครับ เหรอ
เพราะว่ามีคนตายทุกปีไอ้โซนน้ำลึกอะ
อ๋อมีคนไทยทุกปี
แต่ ใช่ไอ้โซนน้ำลึกเนี่ยมีคนตายทุกปีแต่ว่าเวลาวัยรุ่นที่ไปกันนะพี่ป๋องมันก็คึกคะนองไง
ครับอืม ครับ
และยิ่งคนที่ว่ายน้ำเป็นอยู่แล้วคือคนว่ายน้ำเป็นเนี่ยเวลาไปเจอน้ำใสๆสวยๆมันก็อยากจะดำลงไปดูข้างล่าง
อืม ครับ อืม ครับ
กระโดดลงไปให้มันแบบสะใจถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คือทุกปีต้องมีคนเสียชีวิตไอ้โซนน้ำลึกนี่แหละ
อืม
ครับ
โอ้โห มีข้อความส่งมาบอกสงสารพี่วุ้น พี่วุ้นเข้มแข็งมาก น้องสไปซ์บอกโชคดีมาก น้องไว้บอกกรรมสัมพันธ์ อย่างที่พี่ป๋องบอกเนอะบางทีถ้ามันหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับพี่วุ้นน่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องของกรรมสัมพันธ์ เวรกรรมใดที่อาจจะทำกันมาจากชาติปางไหนก็ไม่รู้นะเคซีเนาะ นะฮะแต่จากนี้ไปอ่ะก็ต้องพยายามให้อ่ะแต่แสดงว่าฟังอย่างนี้แสดงว่า
ใช่ครับผม
คุณแม่ยังอยู่ พี่วุ้นยังอยู่ น้องสองยังอยู่
ยังอยู่ครับผม
ก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ต้องอยู่ให้ได้ ที่มันผ่านมาก็ถือว่า มันก็หนักพอสมควรนะแต่จากนี้ไปถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้ครอบครัวเนี้ยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะเคซี
ครับครับผม
โอ้ฝากเตือนไปถึงน้องๆนะฮะอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกับเคซีนะน้ำตกก็ดีทะเลก็ดีหลายๆที่ที่ไปอ่ะบางทีเราก็ไม่รู้หรอกมันจะมีอาถรรพ์ไม่มีอาถรรพ์น่ะนะฮะมันมักจะมีคำพูดว่าเนี่ยน้ำตกนี้แม่น้ำนี้คลองนี้มักจะฆ่าชีวิตไปปีละคนสองคนนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เราพิสูจน์ไม่ได้แต่อย่างหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือเราไม่ประมาทนะ
ครับ
โอ้ฉันจะทำอะไรก็เล่นอะไรหรือจะไปเที่ยวไหนก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
ได้ครับผม
นะครับโอ้ขอบคุณมากเคซีขึ้นขอดูเพจร้านน้องหน่อยสิมีคนถามว่าที่ร้านเลี้ยงเอาแมวไปด้วยเขาใช้ชื่อร้านน่ารักมากฮะ Love Cat Coffee Slow Bar ใครจะตั้งชื่อร้านเนี่ย
ครับ ก็ตั้งกันเองกับแฟนครับผม
เอาเหรอตั้งชื่อร้านน่ารักมากแสดงว่าเอาน้องแมวไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับ คือเราคือผมชอบแมวผมชอบกาแฟครับ
ครับ อ๋อ
พี่ป๋องก็เลยเอาสองอย่างมารวมกันให้เป็นสิ่งที่เราชอบแค่นั้นครับ
อ๋อเหรอ
ที่บ้านก็เลี้ยงแมวตั้ง8 ตัว
อ๋อเหรอ 8 ตัวโอ้โห
วุ่นวายกันมากทุกวันเลย ใช่ครับผม
อย่างนี้ต้องจับเอาเคซีไปเจอกับพี่เอแมวหานน้ำสายนั้นก็เพาะฟาร์มแมวเหมือนกันนะแสดงว่าที่ร้านนี้นอกจากเครื่องดื่มนะฮะของข้าวของหวานมีไหม
ครับผม ก็ตอนนี้ยังมีเครื่องดื่มอย่างเดียวอยู่ครับยังทำขนมทำอะไรไม่ทันเลยครับ
เอาเหรอแค่นี้ก็เรียกว่าทำไม่ทันแล้วนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วก็มีเครื่องดื่ม แล้วเอานำสัตว์ไปได้ไหมเอาน้องแมวน้องหมาไปได้ไหม
คือที่ร้านเนี่ยมันจะเป็นlocation ที่ไม่ค่อยมีร่มให้มาแจงกันเท่าไหร่
เอาเหรอฮะอ๋อ
ใช่ครับอยู่กลางแจ้งแล้วก็ติดถนนแต่ว่าปกติลูกค้าที่เขามีน้องหมาน้องแมวมาเขาก็อุ้มมานั่งถ่ายรูปกันก็มีครับผม
ครับ อืม อ๋อเหรออุ๊ยแต่ชื่อร้านน่ารักมากแล้วผมเห็นแล้วอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะที่มันจะเป็นแก้วแล้วมีปาท่องโก๋เนี่ย
ใช่ครับ
เออน่ากินอ่ะเอ้าเดี๋ยวมีโอกาสจะแวะไปร้านเปิดเสาร์อาทิตย์นึกว่าฟังนะฮะเปิดตั้งแต่กี่โมงนะ8-9
ครับ
โมง
บ่ายโมงถึงบ่ายสามครับผม
8 โมงถึงบ่าย 3ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นคนไหนที่เป็นแฟนรายการ
ใช่ครับ
The Shock แวะเวียนไป Love Cat Coffee Slow Bar อยู่ที่นนทบุรีนะ
ใช่ครับ
อยู่ตรงไหนอย่างไรพอมีจุดสังเกตไหมครับ
ถ้าไปใน Google Map ครับพิมพ์ชื่อร้านขึ้นเลยครับผม
ขึ้นเลยนะไปถูกแน่นอนนะแวะไปทานกันได้นะเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
ขอบพระคุณมากครับเคซี
ครับยินดีมากครับพี่ป๋องครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ